สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้เปิดฉากมาก็ให้ดูภาพที่คุณหมอมาฉีดวัคซีนเด็กๆ
อะไร
นิดเดียวลูกพอโดนกับตัวเองมันก็เลยกลัวเราจะกลัว
เลยค่ะ อันนี้คือแม่ทองมานะคะ แม่ทองมาประเดิมเป็นคนแรกเลยนะคะ
อยู่ไหม
แม่ทองมาของเรา แล้วก็ทองมั่นค่ะ ทองมั่นคนที่สอง
อ่า
ทองมั่นคนที่สอง แล้วก็ทองจันทร์คนที่สามนะคะ แล้วก็ทอง
เดี๋ยว
หลังกล้อง
หยดคนที่สี่ค่ะ
ขยาย
อันนี้คือสตูลของเรากำลังนั่งมองคุณหมอ ฉีดวัคซีนให้กับพี่ๆนะคะ
นั่งขนฟู นั่งขนฟูรอ
นางกำลังนั่งนั่งดู นั่งดูอยู่ไม่ไกลนะคะ นั่งดูอยู่ไม่ไกล
พอหกพอ
อันนี้คือคิวของทองทองจันทร์นะคะ คิวของทองจันทร์ กินยาถ่ายพยาธิยากอยู่เหมือนกันค่ะ แม่กิ่งก็ต้อง แล้วก็แล้วก็ให้ดูภาพน้องๆค่ะ แอบมองค่ะ พวกกลุ่มนี้คือกลุ่มแอบมองนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มแอบมองเนาะ แอบมองคุณหมอคุณหมอค่ะ คุณหมอ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่เอฟซีทุกๆท่านนะคะ
อืม อยู่โรงพยาบาลก็เป็นเดี๋ยวก็เล่นกันเดี๋ยวก็ตีกันแต่ตีกันไม่แรงหรอกค่ะตีกัน
โทษค่ะ โทษค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟซีทุกๆท่านนะคะ
ตัวตึงของบ้าน
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ
เนี่ยตัวตึงของบ้าน
ได้สนับสนุนสมทบทุนมาให้พวก เขาได้ฉีดวัคซีนกันค่ะ แม่กิ่งขอให้พ่อพ่อแม่เอฟ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ซีทุกๆท่านที่ได้เมตตามา มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
แป๊บเดียวนะอืมแป๊บเดียวลูก
อันนี้คือค่าใช้จ่าย หกพันเก้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ สำหรับค่าฉีดวัคซีนในวันนี้เนาะ แล้วก็ให้ดูบุญมีต่อเลยนะคะ ให้ดูบุญมีต่อเลย วันนี้บุญมีของเราน่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงดูให้จบนะคะ ยังไงพ่อพ่อแม่ดูให้จบนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้คือน้องอยู่ในห้องทำงานนะคะ ในห้องทำงานของแม่กิ่งเนาะ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเลยนะคะ ดูกันไปยาวๆสำหรับบุญมีเลยนะ มีหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งก็ช่วงที่ดูบุญมีไป แม่กิ่งก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเรามา ครอบครัวตระกูลทองในการฉีดวัคซีนให้กับลูกๆค่ะ ลูกๆเก้าชีวิตเนาะ ที่วันนี้ได้ฉีด กว่าจะได้เอ่อฉีดกันได้สำหรับกลุ่มหลังบ้านห้าคน ก็ปั้มกันน่าดูเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็แบบว่า ออกฤทธิ์ออกเดชสุดๆเหมือนกันสำหรับเด็กหลังบ้าน โดยเฉพาะลักกี้ค่ะ ลักกี้กับลิซ่าสองคน ก็เลยไม่มีภาพมาให้เห็นค่ะ มีแต่หลุยเนาะ มีแต่หลุย ก็ผ่านพ้นไปอีกเซตหนึ่งค่ะ ผ่านพ้นไปอีกเซตหนึ่งสำหรับลูกๆที่ได้ฉีดวัคซีนประจำปี ฉีดวัคซีน ถ่ายพยาธิ แล้วก็หยอดเห็บหมัดค่ะ ทำกันประจำปีค่ะ ปีละครั้งเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเซตต่อไปจะเป็นใคร แต่ตอนนี้เราดูบุญมีของเราก่อนนะคะ ดูบุญมีของเราก่อน น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ แต่งตัวค่ะ แต่งตัวเสียงดังบ๊อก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 เลยนะคะ เสียงเขาแต่งตัวเลียตัวให้ตัวเอง พอพ่อแม่เห็นแล้วดูเขามีปฏิกิริยาเป็นยังไงคะ ดีขึ้นไหมบุญมีของเรา ดูมือเขานะคะ ดูมือเขา มือเขาแขนเขาขาเขารู้จักงอเองแล้วนะคะ งอเอง เนี่ยค่ะ เวลาเขาให้นอนราบ เวลาที่แม่กิ่งให้เขานอนราบแบบเนี้ย อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกเนาะ เขาทำอะไรได้เยอะเลยค่ะ ทำอะไรได้เยอะเลย เขาจะงอมือเขาแต่งตัวแล้วก็แบบว่าถ้า ถ้าเขาแบบว่างอตัวบิดขี้เกียจ เขาก็จะแบบว่าหมุนรอบเลยนะคะ หมุนรอบได้เลย แล้วก็มีการกระดึบด้วยค่ะ มีการกระดึบกระดึบ กระดึบทีก็ช่วงยาวอยู่นะคะ ช่วงยาวอยู่ เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลย ลูกชายแม่ เก่งสุดๆไปเลย เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะคะ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเนาะ คน คนเลี้ยงเองเวลาเห็นลูกๆมีปฏิกิริยาอะไรมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ดีใจมีกำลังใจค่ะ แล้วก็แม่ๆ พ่อๆแม่ก็น่าจะลุ้นไปกับแม่กิ่งด้วยเช่นกันว่า แต่ละวันแต่ละวันบุญมีเขาจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ทุกท่านก็จะคอยดูคอยฟังที่แม่กิ่งรายงานบอกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอดีแม่กิ่งให้เขานั่งรถเข็นด้วยค่ะ อันเนี้ยค่ะ คือแม่กิ่งลองให้เขานั่งสองทางนะคะ ถ้าเขานั่งหันหน้ามาทางเนี้ย มันจะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ แล้วก็ตูดเขาอะ มันจะเป็นค้ำ มันจะเป็นค้ำกับ เอ่อ ไอ้ห่วงสองห่วงที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ แม่กิ่ง แม่กิ่งให้เขาลองดูแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค แม่กิ่งก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าให้เขาหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง จะโอเคมากกว่าค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็ถ้าเป็นแบบมี มีเป็นยางรองก็จะดีนะคะ แต่พอดีอันนี้เขาทำมาไม่มียางรองเนาะ สำหรับรถคันนี้เป็นคัน เอ่อ ที่คุณตาคุณยายหมอซื้อมาให้ค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอบคุณคุณตาคุณยายหมออีกครั้งนะคะ รถคันนี้ก็จะสูงพอๆกับบุญมีค่ะ คือเขายืนแล้วอะ เวลาเขายืนแล้วขาเขาก็จะพอดีค่ะ ขาเขาขาเขาจะพอดีเนาะ แต่อีกคันหนึ่งมันจะเล็กไปค่ะ แล้วก็อันนี้ก็แม่กิ่งก็เลยลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนให้เขาหันหน้ามาทางนี้ เอาขาสองข้างเขา แล้วก็ใส่ มันจะมียาง มันจะมียางรอง ก็รู้สึกว่าแบบนี้จะดีนะคะ แบบนี้จะดีกว่า แม่กิ่งก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนให้น้องหันหน้ามาทางนี้ค่ะ ให้น้องยืนลักษณะนี้ เพราะว่าขาหลังอ่ะ ขาหลังของน้องก็จะได้แบบว่ายืนทำอะไรได้มากขึ้น ถ้าหันหน้าไปทางโน้นขาน้องตรงตูดน้องก็จะค้ำอยู่กับไอ้ตัวยางตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าจะดีดีกว่า เพราะว่าแม่กิ่งเคยทำหันหน้ามาทางนี้ เพราะพ่อแม่บอกว่า หันผิดทาง แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าทางไหนมันจะโอเคไม่โอเค แต่แม่กิ่งลองแล้วทางนี้น่าจะเหมาะกับบุญมีมากกว่าค่ะ ก็จะพยายามนะคะ จะพยายามให้เขา ให้เขาแบบว่ามายืนอยู่เรื่อยๆค่ะ ยืนเรื่อยๆเนาะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งใส่แพมเพิร์สให้เขาด้วยนะคะ ใส่แพมเพิร์สให้เขาด้วย เพราะว่าบุญมีอ่ะเขาจะไวต่อการที่ ที่แบบว่า เราจับหางเขาหรืออะไรเขา เขาจะอึจะฉี่ตลอดเลยค่ะ ถ้า ถ้ามี มีการถูกหางเขาเนาะ แม่กิ่งก็เลยใส่แพมเพิร์สให้ค่ะ อันนี้ก็มีอึนะคะ มีอึอยู่ แต่ว่า ดีว่าพอใส่แพมเพิร์สแล้วอึมันจะลงไปถุงข้างล่างค่ะ มันก็จะไม่โดนตัวเขา แม่กิ่งใส่แพมเพิร์สไซส์ เอส ให้เขานะคะ ไซส์ เอส เนาะ เอส เอ็ม มาได้ค่ะ สำหรับของบุญมี เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆค่ะ ฝึกกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่ง ท่าน ท่านเมตตาบุญมีนะคะ ท่านบอกว่าเห็นบุญมีนั่งรถเข็นอีกคันหนึ่งเนาะ ที่ท่านซื้อมาให้อ่ะ แล้วมันรู้สึกว่ามันจะเตี้ยไป บุญมีใส่แล้วก็ขา ขาจะพับอะค่ะ ท่านก็เมตตา ท่านบอกให้แม่กิ่งวัดไซส์บุญมีให้หน่อย ท่านจะสั่งมาให้ใหม่ แม่กิ่ง แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนแรกแม่กิ่งยังไม่ได้ลองกับตัวนี้เนาะแต่พอมาลองกับตัวนี้แล้วมีการปรับสายขึ้นอะไรขึ้น ก็คันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ก็แม่กิ่งก็เลยบอกท่านว่า ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องซื้อก็ได้ ให้ลองใช้คันนี้ดู เนี่ยค่ะ
ดึกดื่นไม่ยอมหลับยอมนอนแม่ลูกแกล้งกัน
แล้วก็อันนี้คือเป็นมุมมุมขำขันของแม่ลูกนะคะ
ขำๆนะคะ คลิปสั้นๆขำๆชะตูนอยู่ไหนนะชะตูนอยู่ไหน ชะตูนอยู่ไหน อาชาตูนของแม่อยู่ไหนตาเอ๋ตาเอ๋ อาตาเอ๋ อาตาเอ๋ อาตาเอ๋ตาเอ๋ อาตาเอ๋ว้า อยู่นี่เอง อยู่นี่เองนางนอนนะคะนางนอนเพิ่งตื่น นางนอนอยู่ในห้องแม่คนเดียวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นางก็จะไม่ออกพร้อมไม่ออกเหมือนพี่ๆเนาะ นางก็จะอยู่กับแม่เนี่ยค่ะนอนอยู่กับแม่ พอตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมา พอดีแม่ยังไม่นอน นางมาอ้อนแม่ก็เลยกอดฟัดกันแล้วก็แกล้งนางเนี่ยค่ะ แกล้งนางให้ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของชาตูนของเรา เออดูสิดูสิ เออน่ารักมากเลยนะคะ